สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุน นี่คือรายการหาเรื่องคุย รายการที่มีจุดมุ่งหมายล้วงลึก เจาะกลางใจผู้บริหาร และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อค้นโอกาส สกัดจุดเสี่ยงในการลงทุน อย่างไม่เกรงใจใคร และเทปแรกวันนี้ ผมจะพาไปพบกับบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ป บริษัทที่ก้าวขึ้นมาอย่างโดดเด่นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ด้วย Market Share ราวกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ และปีผลประกอบการ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทสามารถจ่ายปันผลได้ครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี ถือว่าเป็นการกลับมาของคันทรี่กรุ๊ปได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ แต่ประเด็นที่เหนือไปกว่านั้น ว่ากันว่าบริษัทหลักทรัพย์แห่งนี้เต็มไปด้วยนักลงทุนระดับเสือ สิงห์ กระทิง แรด และที่สำคัญยังถูกมองว่าเป็นบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่มเตชะอุบล ที่กำลังมีคลิปฉาวเกี่ยวกับกรณีคุณบีเตชะอุบล สามารถสั่งให้บริษัทแห่งนี้ออกบทวิเคราะห์ได้ตามต้องการ
แล้วผมก็มี network ที่ช่วยกันด้วยอยู่ตลอด แล้ว แล้ววันที่เข้าไปซื้อหุ้นนะครับ มี สิบสามโบรกเขียนไอ้ไอ้ research ให้ พี ที เอ ใหม่หมดเลยนะ ออกมาเป็น buy medium hold อะไรต่ออะไรให้หมดเลย ออกมา target ยี่สิบหก บาท สามสิบสอง บาทก็มี คือพวกเราก็เป็นคนจัดให้เอง
ยินดีอย่างมากนะฮะที่ได้คุยกับคุณประสิทธิ์วันนี้ ถามเลยครับว่ารู้สึกยังไงครับที่ ซี จี เอส สามารถจ่ายปันผลได้ในรอบ สิบเอ็ด ปี แล้วก็ยังอยู่ในยุคของคุณประสิทธิ์ด้วย
ก็ต้องตอบว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำงานและประสบความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานให้กับผู้ถือหุ้น ให้ผู้ถือหุ้นสิ่งที่เขาต้องการคือทำอย่างไรให้บริษัทสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงทำอย่างไรให้ให้เงินที่เขาลงทุนได้ผลตอบแทนกลับไป วันนี้ผมตอบแทนกลับไปให้กับนักลงทุนคือเงินปันผล ผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ท้ายสุดนี้เราก็ต้องตอบว่าการที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมคิดว่าคนที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จได้คือทีม ทีมที่มีความเก่ง ทีมที่มีความพร้อมนะฮะแล้วทีมที่มีประสบการณ์เนี่ยสามารถนำพาองค์กรได้ไปไกลนะฮะผมก็จะมั่นใจว่าทีมนี้เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จให้กับผู้ถือหุ้นครับ
แต่ก็ต้องบอกด้วยว่าส่วนหนึ่งเป็นเกิดจากการนำพาของคุณประสิทธิ์ ซี จี เอส เนี่ยเมื่อก่อนนี่ตลอด สิบเอ็ด ปีเนี่ยขาดทุนมาโดยตลอด
ครับ
คุณประสิทธิ์เข้ามาในปี
ครับ
สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
ตอนนั้นตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ แล้วก็สามารถทำให้บริษัทมีกำไรได้ แล้วก็ปี ห้าสาม ก็มีกำไรได้ แล้วก็สามารถจ่ายปันผลได้ มีแนวทางการบริหารงานยังไงฮะ
จริงๆถือว่าเป็นจังหวะหรือว่าความโชคดีที่ได้มาอยู่ ซี จี เอส นะครับ แล้วก็วันที่มาอยู่เนี่ยเราก็ได้เซต policy ต่างๆ มากมาย ตั้งแต่การดูแลหัวหน้าซึ่งถามต้องตอบว่าที่นี่เป็นบริษัทเก่าแก่ใช่ไหมฮะ ซี จี เอส แล้วก็มีคนหลายๆรูปแบบ ตั้งแต่มีอายุเยอะกว่าน้อยกว่าคละกัน มีหลายๆ ซี อี โอ หลายๆท่านที่เป็นอดีต ซี อี โอ ที่อื่น ก็มาทำงานร่วมกับเรานะครับ
ตอนนั้น ซี จี เอส ดูดมาเยอะแหละ ครับผมค่อนข้างเยอะ
ก็เรียก ไม่ได้เรียกว่าดูด แต่เรียกว่าเขาพร้อมที่จะทำงานกับเรา เพราะเรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัย
ครับผม ซีจี
ก็
เอส นี่คือ Atkinson เก่า แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
Country Group หรือ ซี จี เอส ที่เราเรียกอยู่ทุกวันนี้
ครับ
คุณประสิทธิ์ทำยังไงฮะ ถึงมาดูแล ซี อี โอ เก่าๆ ที่อยู่จากที่อื่นมาที่นี่ได้
จริงๆมันเรียกว่าศิลปะในการพูดมากกว่านะครับ แล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทุกๆครั้งเนี่ยไม่ไม่ว่าเขาอายุมากกว่า หรือเราอายุมากกว่า แต่ความสำคัญคือความเป็นคนไทย หรือความเป็นคนพุทธของเราเนี่ยคือการนอบน้อมและก็มีสัมมาคารวะ การนอบน้อมและมีการมีสัมมาคารวะเนี่ยก็คือจุดหนึ่งที่ได้ใจของเขาใช่ไหมฮะประกอบกับเราต้องมีความชำนาญในเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่เรามีความนอบน้อมอย่างเดียวแต่เราไม่รู้เรื่องเลย มันก็ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งเรามีประสบการณ์การทำงานในตลาดทุนกว่า ยี่สิบ ปี เอาประสบการณ์กับการเป็นคนที่พ่อแม่สอนว่าเราต้องรู้จักเคารพและมีความนอบน้อม แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นจุดยืนมากกว่า เมื่อเรามีความรอบรู้ในเรื่องของงาน เรามีทีมที่เก่ง แล้วก็เรามีเข้าใจในเรื่องของหลาย ๆ อย่างในองค์กรได้เนี่ยเรามา mix กันนะฮะแล้วก็มันก็สามารถวิ่งไปด้วยของตัวของมันเอง
ถ้าพูดถึงฝีมือของคุณประสิทธิ์
นะครับ
เป็นยังไงฮะ เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี่เป็นฝีมือทองเลยนะฮะ พอร์ตนี่ สองพัน สามพัน ล้านนี่ต้องมาอยู่กับคุณประสิทธิ์นะฮะ
ครับ ก็ถามว่าฝีมือทองไหมตอบว่า มันเกิดจากความตั้งใจตั้งใจจริง และเกิดจากการรักในการทำงานใช่ไหมครับ คนเราทุกคนเนี่ยถามว่าคุณกับผมมีเหมือนกันก็คือสองมือสองเท้าแล้วก็หนึ่งสมอง ทุกอย่างอุปกรณ์เราเท่ากัน แต่เราเพิ่มเติมหนึ่งคือการใฝ่รู้กับความขยันนะฮะความขยันนะฮะไม่มีคำว่าอดตายชีวิตนี้คุณไม่ต้องกลัวจน ถ้าคุณมีความขยันอยู่ในตัว เช่นกันหลักๆ ง่ายๆในการทำงานตั้งแต่เด็กจนโตหลายๆคนอาจจะเห็นผมเป็นไอดอลในเรื่องของความเป็น marketing หรือความเป็น marketing มือหนึ่งในอดีต ปัจจุบันนี้ก็ยังมีสายเลือดอยู่ตรงนั้นอยู่ก็คือเราเราเราเข้าถึงกับลูกค้า แล้วเราเข้าใจกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรสุดท้ายเนี่ยเช่นกันการที่จะยกมือไหว้การที่จะเข้าไปหาเขาทุกๆ ครั้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องรักษามันตลอดไป ไม่ใช่วันนี้พอเราเป็น ซี อี โอ เราลืมภาพเก่าๆไม่ใช่นะครับ วันนี้แม้กระทั่งเราเป็น ซี อี โอ เราก็ยังสวัสดีคนที่เป็น marketing ที่มี volume หรือไม่มี volume เราก็ยังยิ้มทุกๆวัน แล้วก็แม้กระทั่งลูกค้าหาดใหญ่ที่ เขาเคยแม้กระทั่งใครบอกว่ารายใหญ่รายย่อยรายกลางเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนั้นเลยนะฮะทุกๆคนเขามีพระคุณกับเราดังนั้นเนี่ยการยกมือไหว้หรือการทักทายเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำตลอดเวลาแล้วก็จะหาลูกค้ามาให้เราเรื่อยๆนั่นคือสิ่งสิ่งที่เราต้องทำครับ
ครับ ครับผม งานคุณประสิทธิ์นะฮะต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่าย แล้วต้องประสานงานกับคนหลายฝ่าย คุณประสิทธิ์ใช้วิธีการประสานงานอย่างไรฮะ
เราตอบก่อนนะฮะว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยการทำงานกับคนถามว่ามีความยุ่งยากมีปัญหาและมีอุปสรรคไหมต้องตอบว่ามีแน่นอนแต่ทำอย่างไรให้งานทุกอย่างเนี่ยปัญหาและอุปสรรคคลี่คลายได้คือหนึ่งคือเซตนโยบายการเซตนโยบายเนี่ยผมก็จะเชิญ เอ็ม ดี ที่เป็น สามสี่ ท่านที่รู้จักนะฮะคุณเดชาคุณพันนีคุณสุวิทย์คุณสุธิดาคุณชูพงศ์
ครับใหญ่
ซึ่งแต่ละท่าน
ๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ที่
บิ๊กบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นบิ๊กบิ๊กจากที่อื่นด้วย
อือฮึ
แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ที่ดีที่นี่ด้วยเมื่อก็ถามว่าคนนี้มาจาก Far East คนนี้มาจากคันทรีกรุ๊ปคนนี้มาจาก Ebizch คนนี้มาจากโบรกเกอร์อื่นใช่ไหมฮะซึ่งรวมๆกันเนี่ยเราก็นำความรู้ความชำนาญของแต่ละคนมาคนนี้ถนัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สุดท้ายเนี่ยผมจะใช้เสียงเสียงข้างมากแม้กระทั่งตัวผมผมใส่โหวตของผมเข้าไปแต่ผมฟังเสียงข้างมากแล้วผมค่อยมาฟันธงหรือ final decision อีกครั้งหนึ่งว่าผมเลือกตรงนี้นะเพราะอะไร
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเลือกแล้วมีคนโต้แย้งไหมฝ่ายตรวจสอบอยู่ฝ่ายความเสี่ยงอยู่ผมจะเรียกมาผมจะเซตแบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
เมื่อเราออกไปเปี้ยงทุกคนใช้นโยบายเดียวกันเนี่ยการบริหารหรือการจัดการมันก็จะรวดเร็วขึ้น
คือไม่ได้กุมอำนาจไว้คนเดียว
คือเรียกว่า final decision ดีกว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของผมแต่ว่าผมจะให้เกียรติกับทุกคนในการเลือกที่จะเอาทุกคนมีประสบการณ์นี่ทุกคนมีแนวทางการทำงานนี่แต่แต่ละองค์กรแต่ละคำถามแต่ละนโยบายของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันพอมา
อือฮึ
ซี จี เอส เนี่ยความเสี่ยงคืออะไรถูกธรรมาภิบาลไหมความเสี่ยงต่อการลงทุนไหมเราเราเมื่อเราเรามาชั่งและชั่งน้ำหนักแล้วว่าทำธุรกิจได้มีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงต่ำและตรงนี้สามารถป้องกันให้บริษัทหลายๆอย่างได้ทำตัวนี้ผมเลือกนะครับ
อือฮึคุณประสิทธิ์อย่างที่บอกไปว่าเป็น marketing
ครับ
มือทอง มีวิธีการดูแลลูกค้าอย่างไร ถ้าเกิดว่าจะสอนกับ marketing ใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้
รุ่นน้อง จริงๆ ผมตอบกับน้องๆได้เลยนะฮะว่าความเป็น Marketing มันอยู่ในสายเลือดของผมตั้งแต่เด็กเพราะว่าผมมีความรักอันดับหนึ่งคือความรักในงานเมื่อเรามีความรักในงานเนี่ยเรามีต้องมีความตั้งใจทุกคนก็ตอบว่าฉันรักงานแต่จริงๆไม่ใช่ทุกคนรักงานเนี่ยผมมาทำงานในอดีตตอนเด็กๆแปดโมงถึงสองทุ่มผมกลับบ้านผมคิดว่าผมทำเงินทำงานทำเงินนะฮะตอนเด็กๆคือคิดอย่างนั้นแล้วก็คิดที่จะบอกว่าเออลูกค้ารายใหญ่หลายๆท่านเนี่ยเวลาเราโทรศัพท์ไปหาเขาไม่ใช่ตอบว่ามาเทรดกับเราวันนี้เราต้องบริการเขามีอยู่คนหนึ่งเคสหนึ่งผมโทรศัพท์ไปบอกจากไหนผมบอกว่าเอ้ยผมประสิทธิ์ครับตอนนั้นผมเป็น
ครับ
marketing นะอาจจะ no name ก็คือเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรเขาไม่ว่างผมรู้ว่าคนนี้รายใหญ่มีเงินเยอะ
อืม
ผมรู้ว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะแล้วก็มีสังคมก็ถือว่าใช้ได้ในในในการรู้จักคนเนี่ยฮะแล้วก็พอเราโทรศัพท์ไปเขาบอกไม่ไม่รับคนเป็นรายใหญ่เขาจะยิงถูกไหมฮะรายใหญ่นี่ยิงมากแล้วก็โทรไปหาเขาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
โทรหาอีกครั้งเขาก็ไม่รับสายรอบนี้ไม่รับละครั้งแรกรับนึกว่าใครครั้งที่สองไม่รับละ ไม่รับแล้วทำอย่างไร เราก็แฟกข้อมูลไปพอแฟกข้อมูลแล้วก็ส่งข้อความไปพี่ขอแฟกข้อมูลให้อ่านนะครับข้อมูลคือเอา research paper ไปให้เขาอ่านเมื่อเขาอ่าน research แล้วเราก็แฟกทุกวัน พอแฟกทุกวันด้วยวิธีการ
คือ ถึงแม้เขาจะไม่เป็นลูกค้าเรา
สามเดือนหกเดือนยังไม่ได้เดือนที่หกโอ้โห เขาบอกว่าไม่ต้องแฟกมาแล้วเปลืองกระดาษผมก็งั้นขอส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อข้อความเข้าไปนะครับผมก็ส่งเข้าไป พอด้วยความตั้งใจและต้องการได้คนนี้มาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากยิ่งคนไทยเป็นคนที่จิตใจดีเห็นเด็กมีความพยายามเนี่ยสิ่งสำคัญเมื่อเขาเปิดบัญชีละต้องต่อเนื่องบริการต่อเนื่องอย่าให้ขาดแล้วก็ต้องเข้าไปหาลูกค้าบ่อยๆนั่นคือเราสามารถปิดดีลได้แต่บางอย่างอย่าคิดว่ามันง่ายแล้วมันต้องใช้เวลาอย่างเช่นรายรายเล็กๆเนี่ยเขาจะหาลูกค้าเฮ้ยคุณประสิทธิ์คนนี้ใหญ่มาก อย่าทิ้งเขานะพวกรายย่อยๆเนี่ยเรียกว่าหรือรายเล็กๆเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเยอะเขาจะมี gossip กันในห้องคาเยอะว่าคนนี้อยู่โบกนี้อยู่โบกนี้อยู่โบกนี้คนพวกนั้นอาจจะสร้างสร้างคุณ ให้เป็นคนที่เป็นทองคำแต่ถ้าคุณแบบมองเขาไม่มีค่านะเขาไม่มีคำว่ารักคุณแต่ทำให้คนทุกคนรักคุณให้ได้พอรักคุณให้ได้เขาจะหาเรียกว่าหาสมบัติมาให้คุณสมบัตินี่คือลูกค้าใช่ไหมครับแต่วันนี้คุณไม่คุณเดินผ่านลูกค้ารายย่อยคนหนึ่งคุณเอ้ยแค่รายย่อยอย่าคิดเขาอย่างนั้นนะฮะทุกคนเนี่ยจะสร้างสามารถเป็นพื้นฐานให้คุณสามารถสร้างกำลังหลักและสามารถสร้างให้คุณมีรายใหญ่ได้เพราะพวกเขานะฮะดังนั้นเนี่ยจง จงเข้าใจและจงให้ให้เกียรติกับคนทุกคนที่เป็น marketing หรือเป็นลูกค้าของเรานะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้รายกลางรายย่อยก็ถือว่ามันไม่ก็ไม่ง่ายนะฮะแต่ว่าคือเราใช้หลักความสม่ำเสมอในการทำงาน
อือฮึ
ผมมีพอร์ตไว้เลยนะฮะว่าหนึ่งถึงสิบเนี่ยผมจะโทรทุกๆวันยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยอาทิตย์ละครั้งสามสิบถึงหกสิบเนี่ยสิบห้าวันครั้งแต่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องอยู่ในโปรแกรมว่าเราต้องบริการเขาให้ครบนะฮะถ้าเราบริการครบตรงนี้ตอนในขณะที่เป็นผมเป็น marketing ผมต้องสอนเพื่อนข้างๆผมว่าเผื่อถ้าเราไม่อยู่เราต้องสวิตช์กันได้ เราลองแลกเปลี่ยนกันได้เราต้องช่วยกันได้อันนั้นคือหนึ่งในการทำงานนะครับแล้วก็อาชีพทางด้าน marketing เนี่ยผม อยู่วงการนี้ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยไม่ได้โบนัส นะฮะแม้กระทั่ง เอ็น พี แอล ผมก็ได้โบนัสคนเดียวของบริษัท เพราะว่าผมก็เชื่อว่าความตั้งใจเราเราเป็นดาราคำว่าดารานี่คือตัวที่สามารถสร้างงานสร้างเงินให้องค์กรชีวิตนี้คุณไม่มีคำว่าตกงานครับ
ครับ เอาละครับนั่นก็คือทั้งหมดของการบริหารทีนี้มาส่วนของ ความเป็นการดำเนินงานของบริษัทนิดหนึ่งนะครับณวันนี้ คันทรีกรุ๊ป สัดส่วนส่วนแบ่งรายได้นี่เป็นยังไงฮะ
ในณวันนี้ก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เป็น brokerage นะฮะแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นรายได้อื่นๆที่เป็นภาพรวมขององค์กรนะครับ จากใน ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาจะเป็น เก้าสิบห้า ต่อ ห้า และเป็น แปดสิบ ต่อ ยี่สิบ ซึ่งผมก็จะมองว่าเราต้องกระจายรายได้ เพราะว่าในตลาดทุนสินสินค้าหรือรายได้จาก Product อื่นๆ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Brokerage เนี่ยปีหน้าก็เสรีนะครับแล้วก็รายได้เราจะทำอย่างไรให้ได้ให้รายได้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็กระจายไปสู่ Product ใหม่ๆ ที่เราผลิตออกมาเพื่อหนึ่งให้กับลูกค้ามีมีมีสิ่งที่เขาเรียกว่า one stop service ให้กับพนักงานมีรายได้เพิ่มจากสิ่งที่เขาเรียกว่าทุกๆ อย่างสามารถสร้างงานสร้างเงินให้กับ Marketing นะฮะสุดท้ายเมื่อเป็น Profit บริษัทเราก็สามารถคืนปันผลให้กับลูกค้าในรูปของ Dividend ได้อย่างดีนะครับ เมื่อเราทำงานเนี่ยครบใช่ไหมผู้บริหารได้คือ win พนักงานได้คือ win สุดท้ายลูกค้าก็ได้คือ win เพราะว่าลูกค้าได้ได้สินค้าหรือได้อุปกรณ์ที่มันคุ้มค่าและมาตรฐานสุดท้ายผู้ถือหุ้นได้ก็คือ win ทุกคน win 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 ใครจะมาสามารถทำร้ายผมได้ในเมื่อทุกทุกคนเป็นเกราะป้องกันให้ผม ดังนั้นเนี่ยเกราะป้องกันที่ดีคือความมีการตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็รักกับการทำงานนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ที่สามารถป้องกันให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ